มะหาด เป็นไม้ยืนต้นสูง 10 ถึง 15 เมตร มีชื่ออื่นว่าหาดขนุน หาดป่า กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบง สงยาง ศรีเมืองใหม่คือเก่าครับผม มื้อนี้ผมมีมะหาดมาฝากครับผม วิธีการทำผงปลวกหาด คือการนำแก่นมะหาดที่มีอายุ 5 ปีขึ้นไป มาสับ ต้มเคี่ยว แล้วนำผ้ามากรองเอากากออก ตากให้แห้งดี จะได้ผงสีขาวนวล นำก้อนผงปลวกหาดไปย่างไฟให้เหลือง นำมาบดผงเก็บไว้ใช้ครับผม แก่นผงปลวกหาด ซ่อยละลายเลือด ซ่อยกระจายโลหิต แก่นผงปลวกหาด แก้กษัยไตพิการ กษัยเสียด กษัยดาน กษัยกล่อน กษัยลมพานไส้ กษัยเฮ็ดให้ท้องผูกครับผม แก้ประดงทุกชนิด แก้อาการเบื่ออาหาร แก้ตานขโมย แก่นผงปลวกหาด แก้หอบหืด แก้เสมหะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ฝีในท้อง แก่นผงปลวกหาด แก้ท้องโรพุงโต แก้จุกผามม้ามย้อยครับผม ใช้เป็นยาระบาย แก้ท้องผูกเรื้อรัง แก่นผงปลวกหาด ซ่อยถ่ายพยาธิตัวตืด ตัวกลม ตัวแบน พยาธิเส้นด้าย พยาธิไส้เดือนครับผม ซ่อยแก้น้ำเหลืองเสีย แก่นผงปลวกหาด แก้เส้นเอ็นตึง แก้เส้นเอ็นพิการครับผม ใช้ฮากต้มดื่ม แก้กษัยเส้น แก้เอ็นตึงเอ็นพิการครับผม ใช้ใบต้มดื่ม แก้โรคบวมน้ำครับผม สำหรับกระผมพ่อโยมื้อนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากพี่น้องเฮาซ่อยกดไลค์เป็นกำลังใจ กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดติดตามเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับผม